มาคุยกันตอนนั้นคุณแม่เล่าให้ฟังใช่ไหมฮะเรื่องปวดหัวเข่า
ใช่ใช่ค่ะ
ข้างไหนครับ
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายอาการมันเป็นยังไงครับตอนนั้น
ใช่ บวมเป่งเลย
บวม
บวม
จากกระแทกหรือว่าจากเดินเฉยๆยืนเฉย
จากการครั้งแรกเลยนะ เกิดจากการ ยกตัวขึ้น ขึ้นความสูงมันสูงอะ
ๆครับ
ยกพอช่วงเรายกตัวขึ้นไปก๊อกเนี่ย
เขย่ง
ขึ้นมันเหมือนบันไดสองขั้นรวมกันอะ
อ๋อก้าว
คืออิฐบล็อกสองขั้นมันวางอย่างเงี้ย ก็
ก้าวสูงหน่อย
พอเรายกตัวขึ้นไปปุ๊บมันก็ดังกล็อก กล็อกเลยกล็อกเสร็จแล้วก็โอ้โหมือหัวเข่ามันสั่นอย่างนี้แหละ
อืม
เอออย่างนั้นแหละคือ
<laughs> เหมือนน็อตหลุดเลยนะ
ใช่ใช่นั่นคือวันแรกเลย
เออเออ อ่าฮะ
หลังจากนั้นก็ปวดแล้วก็บวม
ได้ไปหาหมอไหมครับ
ก็ไปหาหมอเขาก็ มียาอักเสบ
คุณหมอให้ยาแก้อักเสบมา
ใช่ยาแก้ปวดยาอะไรประมาณนั้น
ครับ แล้วก็มียาทา
ยาทาใช่
ดีขึ้นไหมครับ
ก็ไม่ดีนะ
อืม
ก็ไม่ดีเพราะว่า มันไงมัน
ไม่หาย
แค่หายปวดนี่
เป็นบรรเทาอาการปวดไปต่อนนั้นคุณหมอบอกเป็นอะไรครับ
ประมาณนึง ใช ก็ อะไรข้อหัวเข่าเสื่อม
เสร็จแล้วทำยังไงฮะ
ก็
นวดก็ไม่หายยาก็ไม่หาย
ก็เขาก็ไปที่โรงพยาบาลเขาก็จะมีไอ้เจลอะเจลละเลงใช่ไหมฮะแล้วก็ใช้ไอ้ที่
อัลตราซาวด์
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยวนวนฮะใช่อย่างเงี้ย
ใช่ไหมฮะ เออ
วนวนวนวันเว้นวันวันเว้นวันวันเว้นอย่างนั้นอะเป็นเดือน
อันนี้ทำเพื่อรักษาป่ะอาจารย์
คือให้มันหายอักเสบด้วยนะคะ
อืม
บางทีอาจจะมีประคบร้อนประคบเย็นให้เลือดไหลเวียนพอเลือดไหลเวียนมันเปลี่ยนถ่ายเลือดดีเข้าไปการอักเสบมันก็จะลดลง
ครับ แต่อันนี้มันไปที่กล้ามเนื้อไม่ใช่ไปที่กระดูกไม่ใช่เหรอครับอาจารย์หรือไป
อักเสบนี่มันอักเสบกล้ามเนื้อ
อ่า
อืม
อ่าฮะ
เพราะว่าเราไปกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆเข่านี่ก็จะอักเสบข้างในข้อก็อักเสบ
เจ็บอย่างนี้ทนไป
ก็ต้องทนแล้วก็ใช้อะไรนะ support ใช่ไหมฮะ
อืม
support แล้วก็ พันพันพันอย่างนั้นอะ
ไปเที่ยวไปไหนสะดวกไหมฮะ
ก็ไม่สะดวกแต่ก็ชอบไปไง
ก็อยากไป
เออชอบชอบ
แต่ก็ใช้ตัว support เนี่ยล็อกเอาไว้
ใช่ใช่ใช่
เป็นอย่างนี้อยู่นานไหมฮะ
ก็เป็นปีนะ
เป็นปี
อืมก็ยาก็ฉีดขอหมอหมอฉีดเถอะฉีดก็ฉีดเออหมอเขา
อืม แต่คุณหมอไม่แนะนำให้รักษาวิธีอื่น
ก็เขาจะให้เปลี่ยนหัวเปลี่ยนหัวอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนข้อเข่าเทียมเอา
ใช่ ใช่ใช่แต่เรา
แล้วทำไมไม่ทำฮะ
มันไม่ชอบ <laughs> ทำให้ไม่ใจไม่ถึง
ใจไม่ถึง
<laughs> ใจไม่ถึงไม่ได้คือกลัวเป็นคนโรคเป็นคนกลัว
ครับ
กลัวการเจ็บอะเนาะ
มาเจอบิมได้ยังไงฮะ
ก็มีคนแนะนำ จำไม่ได้นะตั้งปีกว่าแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรครับเขาบอกว่า
<laughs> ก็ให้ลองทานดูเพราะว่ามันเป็นการ สิ่งซึ่งมันไม่ใช่ยามันเป็นตัวเสริมอะไรลักษณะก็คือ
อาหารเสริม
บรรยายสรรพคุณให้ดู
อืม
ประมาณนั้นก็เราก็ดูในเมื่อเราก็ลองมาตั้งหลายอย่างแล้วนะอย่างนี้เออใช่
เอาแต่ก็ลองมาหลายอย่างก็ไม่ดีขึ้นแล้วทำไมถึงเลือกลองอันเนี้ย
เออเออใช่ ก็ดีกว่า ก็เราคิดว่าดีกว่า
ดีกว่าไม่ลอง
มันก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ว่าเราน่าจะถ้าว่าเรามีบุญวาสนาหายเนาะ
อืม
<laughs> ก็คิดว่า
<laughs> มีแอบอธิษฐานด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่จริงๆนะ
เออเออ
พอเราไปหาหมอหรือไปไหว้พระอะไรขอให้
ซึ่งผมเชื่อไปทำมาหมดแหละ
หายแต่เออใช่ ใช่ใช่ทำมาหมด
มีฝังเข็ม
ใช่ใช่ใช่ฝังเข็มก็ทำ <laughs> เออเอาหมด
มีนวด มีลงคาถามีไหม
<laughs> ถึงขนาดนั้น <laughs> เออใช่
<laughs> ผมว่าก็หลายวิธีแหละแต่วันนี้พอมาเจออาหารเสริมตัวนี้
ใช่ใช่
เอาวะเชื่อ
ใช่ใช่เชื่อ
ลองดูสักครั้ง
ลองก็ทานอยู่ระยะหนึ่ง
อธิษฐานว่าอะไรตอนนั้น
ก็ขอให้หายนะปรากฏว่า
ถ้าบุญกุศลนี้
การอธิษฐานของเราไม่เคยอธิษฐานว่าขอให้รวยนะไม่เคยขอให้ถูกหวยขอให้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบอร์อย่างเงี้ยแหละใช่ส่วนมากจะ
<laughs> เออ เพราะถ้าแข็งแรงมันก็ไปทำมาหากินได้หาเงินได้อะตอนนั้นได้สูตรสี
ใช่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  สีเขาบอกให้ สีชมพู
ชมพู
คือสภาพเสื่อมของกระดูกเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกวัน
ครับ
เราไม่มีโอกาสที่จะสร้างอยู่แล้วล่ะถ้าเราไม่กินพวกนี้ช่วยกระตุ้นให้มีการสร้างนะครับ
อ่าฮะ อืม
เราก็จะไม่สร้างแหละ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราสร้างเราสร้างจากอะไรครับสารที่เราสกัดมาได้จากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกไม่ได้มียาเลยนะครับ
อ่าฮะ
ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงแน่นอนแล้วก็ผ่านการทดสอบทางวิทยาศาสตร์ชัดเจน
อืม
รับประกัน 100% นะครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสาร3ตัวมากเกินไป คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบ ตามข้อต่างๆผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร3ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืช5ชนิดคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับเพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป